กินยาก่อนนะ
ไม่ต้องกินยา กินยาเดี๋ยวปวดหัว
ไม่เราได้ไม่ได้ไปเราไม่ได้เป็นไหวจะจบ
วอล์กวันนี้นะคะ พี่ฝนเนี่ยก็พาน้องอลันมาเที่ยวเขาวงพระจันทร์ค่ะ ก่อนขึ้นบันไดเนี่ยก็จะตื่นเต้นหน่อยนะคะ น้องอลันก็จะนับบันไดทุกขั้นเลย นี่เขาเริ่มนับหรือยังเขาเริ่มนับหรือยัง ยัง นี่ยังไม่ได้เริ่มนับนะคะ เห็นบันไดขนาดนี้เราต้องเดินขึ้นไปไหว้พระก่อนค่ะ เดินขึ้นไปไหว้พระถ่ายรูปเล่นอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ นี่เซลฟี่สักนิดนึงค่ะว่าอยู่ที่วัดเขาวงพระจันทร์แล้วนะ อันนี้ก็จะทำการเขียนชื่อนะคะ มีซื้อผ้าแดงด้วยนะคะ ผ้าแดงเนี่ยซื้อไปแล้วก็ไปผูกข้างบนได้นะคะอ่ะไหว้พระก่อนขึ้นค่ะ นี่เลยค่ะ บันไดขั้นแรกจะเริ่มนับจากตรงนี้นะคะ ที่ผ่านมาไม่นับนะจ๊ะ นับตรงนี้เลยค่ะ ไปค่ะสิบขั้นแรกเนี่ยเราก็ยังนับกันอยู่นะคะ หลังจากนั้นเราไม่นับแล้วค่ะ เริ่มนับไม่ไหวแล้วนะคะ เริ่มเหนื่อย เริ่มหายใจทางปากแล้วค่ะ
เป็นไงมั่ง
เนี่ยยังเดินไม่เสร็จเลย
ใครที่ร้อนนะคะ แนะนำให้พกพัดลมแบบนี้มาเลยค่ะ มีพัดลมก็ถือพัดลมไปนะคะ แต่ถ้าไม่มีพัดลมก็ต้องใช้พัดค่ะ เขามีพัดขายด้วยนะคะ อันละ สามสิบบาท อย่างพัดลมน้องอลันก็สบายหน่อย คล้องคอไม่ต้องหิ้วไม่ต้องเมื่อยนะคะ
กินยาก่อนนะ
ไม่ต้องกินยา กินยาเดี๋ยวปวดหัว
ไม่เราได้ไม่ได้ไปเราไม่ได้เป็นไหวจะจบ
เออ ยาไม่ได้ช่วยจุก
น้องอลันนะคะ กินน้ำเยอะไปหน่อยค่ะ กินอึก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 เลยปรากฏเดินแล้วจุกค่ะ ต้องนั่งพักให้หายเหนื่อยเลยค่ะ กินบ๊วยเค็มดมยาดมช่วยเลยนะคะ พอนั่งพักหายเหนื่อยแล้วทีนี้รอบนี้วิ่งเลยค่ะ วิ่งขึ้นบันไดเลยค่ะ ใครที่เหนื่อยก็แวะพักได้นะคะ เขามีที่พักให้ตลอดทางเลยนะ แล้วของกินมีตลอดทางอีกเช่นกันค่ะ ไม่ต้องกลัวหิวกันเลยทีเดียว กินได้ทั้งคืนเลยนะคะเดินเดินหยุดหยุดพักพักก็มาถึง สามพันห้าร้อย ขั้นแล้วค่ะ อีก สองร้อย กว่าขั้นนี่ทางหินทางโหดแล้วนะคะ พอเรามาถึงแล้วเราก็ต้องมาต่อคิวถ่ายรูปกับป้ายนี้นะคะ จะได้รู้นะว่ามาถึงแล้ว แล้วก็เอาผ้าแดงที่เราถือขึ้นมาเนี่ยมาผูกตรงนี้เลยค่ะ ใครที่ไหว้เสร็จแล้วเขาก็มีข้าวต้มให้กินนะคะ แต่พี่ฝนไม่ได้กินนะ เพราะว่าจะกินข้าวต้มตอนตีสี่ก็ไม่ไหวนะคะ ก็เลยไม่กินดีกว่าค่ะ เดินลงเลยละกัน ถามอลันจะพักไหม อลันบอกไม่เอาแล้วแม่ ลงเถอะอะ เดินลงไปมืดๆ เดินลงไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเหนื่อย มีเพื่อนค่ะ มีเพื่อนเดินตลอดทางนะคะ เดินลงมาก็เช้าพอดีเลยค่ะ ตอนเช้าก็มาดูของกินนะคะ ของกินไม่ค่อยมีอะไรเลยค่ะ เพราะว่ายังเช้าอยู่นะคะ ตอนที่พี่ฝนลงมาเนี่ย ก็เลยมาอยุธยาค่ะ มาที่วัดชัยมงคลนะคะ มาไหว้พระบันไดอีกแล้วเหรอคะ อื้อหือ เห็นบันไดตะไกลเลยค่ะ แล้วเราก็ขึ้นบันไดอีกแล้วค่ะ ข้างบนเนี่ยคนเยอะมากนะคะ พี่ฝนเนี่ยก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ ลงมาแล้วก็มาพักกินข้าวกันก่อนค่ะ จะกินข้าวให้อร่อยนะคะ ก็ต้องดูมือถือไปด้วยค่ะ อันนี้เป็นหูฟังอันใหม่ของน้องอลันนะคะ หมีภูนอนฝันหวาน เดี๋ยวจะแกล้งน้องอลันนะคะ นี่ฟังอย่างมีความสุขเหรอ ไหน เอาผมทัดหูดูสิ วากเลยนะคะ เห็นไหมคะ กินให้อร่อยต้องดูมือถือไปด้วยนะคะ สวยไหมคะ น้องอลันหรือหูฟังคะ กินข้าวเสร็จรู้สึกไม่อิ่มค่ะ กับข้าวน้อยไปนิดนะคะ มาต่อก๋วยเตี๋ยวเรือต่อเลยค่ะ
มาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต้องชิมลูกชิ้น
น้องอลันเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวเรือไปสามชามเลยค่ะ หิวจัดๆนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือยังไม่อิ่มนะคะ หิวกันมากค่ะ ใช้พลังงานกันเยอะนะคะ มาต่อด้วยอะไรคะ หมูสะเต๊ะค่ะ อื้อหือ กินกันให้จุกๆเลยนะคะ กินเยอะค่ะ กินเยอะมากๆเลยนะคะ กินเยอะขนาดนี้ขึ้นรถน้องอลันก็นอนค่ะ ส่วนพี่ฝนทำอะไรคะ ขับรถสิคะ จะนอนได้ยังไง แต่ถ้าง่วงก็แวะเหมือนกันค่ะ แวะพักสายตาแป๊บหนึ่งนะคะ และนี่ก็เป็นสภาพหลังกินเสร็จนะคะ ก็จะอิ่มๆเลยค่ะ การเดินการเหินก็จะช้าๆนิดนึงนะคะ ค่อยๆเดินเลยค่ะ ไม่รู้ปวดขาหรือว่าอิ่มนะคะ ค่อยๆเดินกันไปค่ะ อันนี้เราจะมาให้อาหารปลาค่ะ